สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัว Figuarts Kamen Rider Geats Boost Magnum Form กับ Fever Form Part Set นะครับ ตัวกล่องก็จะมาในทรงของกีทนะครับ จะมีตัว figure ข้างหน้า มีภาพคอยดีนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งสีบนล่างนะครับ ตาม part ช่วงบนกับช่วงล่างของกีท ข้างบนนะครับก็จะเป็นของ Boost ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นแม็กนัมจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วเขาจะมีลายทองของตัวฟีเวอร์ทั้งบนกับล่างด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นพวก การโพสท่านะครับ แล้วก็ลูกเล่นนะครับ อย่างการแบ่ง part ของตัวแม็กนัม กับบูสต์นะครับ แล้วก็การเล่นกับตัวฟีเวอร์นั่นเองนะครับ กล่องก็เป็นราวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกัน ของในกล่องนะครับ ก็จะเริ่มจากคู่มือก่อนนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว part มือที่ให้มานะครับ แล้วก็จะมีพวกจุดขยับนะครับ ลูกเล่นเบื้องต้น การแยก part ชิ้นส่วนออกนะครับ แล้วก็การรวมกับตัว part ฟีเวอร์นะครับ ของในแผงนะครับก็จะมีตัว figure ตัวหนึ่งนะครับ มีปืนแม็กนัมมือที่ให้มานะครับ แล้วก็ part ของตัวร่างฟีเวอร์นะครับ แล้วนี่ก็คือ Figuarts Kamen Rider Geats Boost Magnum Form นะครับ รายละเอียดเบื้องต้นอย่างที่ดูเนี่ย ในภาพรวมถือว่าสวยงามมากนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะสลับกับตัวแรกที่ออกมานะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นแม็กนัมแล้วก็ข้างล่างจะเป็นบูสต์นะครับ ในส่วนของตัวหัวกับ ส่วนผ้าคลุมตรงนี้จะดูไม่ต่างกับตัวแรกนะครับ ดวงตาของกีทในร่างบูสต์นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ detail ของตาเนี่ยจะไม่ต่างกันมากที่ต่างกันจริงๆจะเป็นเรื่องของสีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสีเดียวกับตัวร่างของฟีเวอร์ด้วยนะครับ detail และการลงสีนะครับ ในส่วนของตัวเกาะบูสต์เนี่ย ก็จะคล้ายกับตัวท่อนขาของตัวแม็กนัมบูสต์นะครับ การลงสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงสว่างมีความเงานะครับ แล้วก็ ข้อตรงอกเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะครับ ที่ลงสีให้มีความเป็นเหล็ก นะครับ มันจะดูมีความเป็นโลหะ แล้วก็ตัวท่อนท่อไอเสียนะครับ ก็จะมีการลงไฮไลท์สีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีการปิด ข้างหลังไว้เหมือนกัน สัดส่วนเนี่ยจะมีการปรับให้มันเหมาะกับตัวท่อนด้านบนนะครับ รายละเอียดโดยรวมก็ถือว่าดีเลย ช่วงปากก็เหมือนกันนะครับ สีแดงก็จะเป็นสีแดงสว่าง แล้วก็ตัวสีเทาเนี่ยก็จะเป็นสีเทาที่มีความเป็นโลหะ แบบเดียวกับตัวท่อนตรงกลางนั่นเองนะครับ detail ของเกาะขาแม็กนัมนะครับ มันก็จะเหมือนกับตัวท่อนบนของตัวแม็กนัมบูสต์เหมือนกันนะครับ รายละเอียดเนี่ยจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ การลงสีก็จะเหมือนกันจะมีความขาวที่เป็นขาวมุกนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะมีการปรับให้เข้ากับเป็นท่อนขามากขึ้นนะครับ ช่วงตรงขาตรงนี้ที่เป็นแขนเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ท่อนไหล่ตรงนี้มันจะติดไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับมันอาจจะดูแปลกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันจะดูใหญ่มาก นะครับ แต่รายละเอียดก็ต้องบอกว่าสวยงามเหมือนเดิม เข็มขัดของกีทส์นะครับตัว buckle เนี่ยผมรู้สึกว่า detail รายละเอียดเนี่ยไม่ต่างกับตัวร่างแม็กนัมบูสเลยนะครับจริงๆเขาก็น่าจะเอาอันเดียวกันมาใช้ด้วยนี่แหละนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Core ID เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาปั๊มมาดีขึ้นนะครับ คือร่างแม็กนัมบูสเนี่ยมันจะมีความเอียงนิดนึงนะครับอันเนี้ยค่อนข้างตรงเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นจุดขยับนะครับเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับ การขยับเนี่ยก็จะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ลงได้ประมาณนี้ ขยับซ้ายขวา เอียงคอได้หมดปกติเลยนะครับ ช่วงแขนนะครับขยับขึ้นสุดเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ ขยับหมุนรอบได้ นะครับแล้วก็ดึงเข้าไปข้างในได้นะครับ มีขยับมาข้างหน้าข้างหลังนิดนึงนะครับแล้วก็ ตรงไบเซปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตรงเนี้ยทำมายาวขึ้นนะครับมาเลยขยับหมุนได้ ครับแล้วก็ช่วงแขนขยับได้ประมาณนี้ แล้วก็ตรงท่อไอพ่นนะครับขยับปิดได้ แล้วก็ช่วงมือนะครับขยับหมุนได้รอบ หน้าอกนะครับขยับซ้ายขยับขวาได้ประมาณนี้ นะครับ โยกได้ขยับขึ้นสุดนะครับรวมท้องเนี่ยจะได้ราวนี้ ลงสุดรวมท้องจะได้ราวนี้นะครับ ส่วนท้องก็ขยับบิดได้แล้วก็หมุนได้นิดหนึ่งนะครับ ช่วงขานะครับ ขยับลงมาได้จังหวะหนึ่งนะครับ ขยับขึ้นได้ประมาณนี้นะครับกางออกได้ประมาณนี้ ขยับออกข้างได้ราวนี้ ต้นขาขยับได้ นะครับแล้วก็ ช่วงเข่าไป2จังหวะได้ประมาณนี้ รองเท้านะครับขยับลงสุดได้ประมาณนี้ ขึ้นสุดได้ประมาณนี้หมุนเท้าได้ขยับเข้าได้ ปลายเท้าขยับได้ นะครับแล้วก็ตรงปืนแม็กนัมนะครับ ขยับออกมาได้ประมาณนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นการจัดท่าดูนะครับท่าแรกเนี่ยก็จะเป็นท่าตามภาพปกกล่องนะครับ ผมก็จัดออกมาได้เป็นราวๆนี้ ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูเท่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของการจัดท่าเตะต่อยนะครับของซีรีส์กีเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Boost Magnum เองเนี่ย ก็จัดท่าออกมาได้ไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็จากการที่ท่อของ Boost เนี่ยสามารถทำการบิดได้นะครับแล้วก็สามารถทำเป็นฉากที่กีททำการสอกใส่คู่ต่อสู้พร้อมกับแรงขับดันของ Boost ได้ด้วยนะครับ และส่วนปืนของแม็กนัมนะครับเราก็สามารถทำเป็นฉากที่กีเนี่ยทำการเตะคู่ต่อสู้พร้อมกับยิงกระสุนออกไปด้วยได้นะครับ กีร่าง Boost Magnum นะครับเขาก็จะแถมมือที่ทำเป็นรูปหมาจิ้งจอกให้ด้วยนะครับซึ่งกีเนี่ยจะทำมือเป็นท่านี้ก่อนจะทำการแปลงร่างออกไปนะครับ แล้วเมื่อเรานำมือท่าหมาจิ้งจอกมาใช้กับกีทร่าง Entry นะครับเราก็สามารถที่จะจัดเป็นฉากการแปลงร่าง หรือว่าฉากการใช้งาน buckle ของกีทออกมาได้นะครับ ถัดมาทำการสลับ part กับร่าง Entry นะครับเราก็จะได้เป็น Geats Boost Form แล้วก็ Geats Magnum Form นะครับ Boost Form เนี่ยกีทจะใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เรียกว่าออกมาดูดีเลยนะครับ ส่วน Magnum Form เนี่ยกีทจะไม่ได้ใช้บ่อยมากนะครับ แต่ก็ถือว่าดูโอเคอยู่เหมือนกัน ในแง่ของการจัดท่านะครับร่าง Boost Form กับร่าง Magnum Form เนี่ยก็ทำการจัดท่าได้ไม่ต่างกับร่าง Boost Magnum เลยนะครับเพราะยังไง part ส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยมันก็เป็นของร่างนี้อยู่แล้วนะครับ ในร่าง Magnum Form นะครับจริงๆกีเนี่ยจะได้ตัวปืน Magnum 40X มาด้วยนะครับ เราเลยทำการจัดเป็นท่าที่กีทำการยิงปืน Magnum 40X แล้วก็ปืนจากส่วนขาไปพร้อมกันได้นะครับ ถัดมาก็ยังอยู่กับ Boost Form นะครับแต่จะเป็น Buffa Boost Form แทนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเอาช่วงล่างของบัฟฟามาใช้แล้วก็ส่วนหัวนะครับส่วนหัวเนี่ยจะเปลี่ยนช่วงปากนะครับแต่ว่าตาจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า part ตาเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับก็จะเป็น part ตาของร่างซอมบี้ ก็จะออกมาเป็นราวๆนี้นะครับถือว่า ดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับในซีรีส์เนี่ยบัฟฟาถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช้ประมาณ 1-2 ครั้งได้นะครับสำหรับร่าง Boost Form แล้วก็มาเป็นไทคูน Boost Form นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนกับตัวบัฟฟานะครับก็คือใช้ส่วนล่างของไทคูน แล้วก็ส่วนหัวนะครับที่เปลี่ยนส่วนปาก ส่วนตาเนี่ยก็จะใช้เป็นของร่างนินจาเหมือนเดิมนะครับ ไทคูนเนี่ยได้ boost ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าใช้ได้ไม่บ่อยเท่าไหร่ ร่างนี้เนี่ยก็ รู้สึกจะใช้อยู่ประมาณน่าจะ 3-4 ครั้งได้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นร่างฟีเวอร์กันนะครับซึ่งก็จะใช้เป็นตัว Magnum Boost กับ Boost Magnum นะครับมาทำการเปลี่ยน ร่วมกับตัว Fever Slot อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น buckle ที่ทำการเสียบเข้าไปเพื่อทำการสุ่มตัว buckle อื่นๆออกมานะครับ โดยอันนี้เขาจะทำการล็อกตัวข้างหน้าไว้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่หมุนเนี่ยจะล็อกไม่เหมือนกันนะครับขยับไม่ได้ รายละเอียด detail ถือว่าทำออกมาได้สวยงามอยู่นะครับแต่ว่าสีทองเนี่ย มันจะมีความเป็นทองตุ่นๆนิดนึง นะครับ ในข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เมื่อทำการ match กันได้นะครับมันจะมี part ที่เป็นตัวดาวเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งของกีเนี่ยจะเป็นผ้าพันคอนะครับมันจะมีตัวดาวของฟีเวอร์ แปะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสีออกทองนะครับแต่ว่าทองมันก็จะตุ่นเหมือนกัน นะครับมันจะไม่ได้แบบทองสวยงาม อะไรขนาดนั้น แล้วเมื่อทำการสลับเปลี่ยน part เสร็จนะครับเราก็จะได้เป็นกีทฟีเวอร์บูสต์นะครับ มันก็จะเป็นตัวกีทที่ match กันทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เรียกว่าออกมาสวยงามมากๆแล้วก็เมื่อทำการ match ชิ้นส่วนกันเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นดาวนะครับ คือผ้าพันคอตรงนี้ เพิ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นผ้ายาวถึงด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งในร่างนี้เนี่ยกีทจะได้ stat เพิ่มด้วยนะครับ จากการที่มัน match กัน น่าจะอยู่ที่ 20-30% ได้นะครับ สำหรับกีทร่าง Fever Boost Form นะครับ จากไอพ่นทั้ง4อันเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีกับพลังความรวดเร็วของกีทให้สูงมากขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Kamen Rider Geats Fever Magnum Form นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ match เกราะ Magnum ด้านบนกับด้านล่างนั่นเองนะครับ ออกมาสวยงามเข้ากับกีทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จากการที่เขามีเกราะแม็กนัม2อันนะครับ ก็เลยจะมีปืนตัว Magnum 40X เนี่ย2กระบอกด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าพันคอเนี่ยเหมือนกับตัวร่างบูสนั่นเองนะครับ กีร่าง Fever Magnum Form นะครับ ก็จะมีพลังโจมตีมากขึ้นจากการที่มีตัวปืน Magnum 40X 2 กระบอกนะครับ และนอกจากนี้นะครับจะทำการจัดเป็นฉากยิงปืนคู่ แล้วก็เปิดตัวปืนตรงศอกเนี่ยมาช่วยยิงได้อีกด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นฉากการใช้ท่าไม้ตายของกีดร่าง Fever Magnum Form นะครับ ที่กีเนี่ยจะทำการยิงกระสุนออกมาจากปากกระบอกปืนทุกกระบอกบนร่าง Fever Magnum Form นะครับ แล้วก็บรรเลงกระสุนทั้งหมดเนี่ยเข้าใส่ศัตรู แล้วนี่ก็จะเป็นร่างที่ไม่มีในซีรีส์แต่ว่าทำการจัดออกมาได้ด้วย Figuarts นะครับ ก็คือร่าง Boost Boost กับ Magnum Magnum นะครับ ที่ต่างกันก็คือเราไม่ได้ใช้ตัว Fever Slot แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวผ้าพันคอเองนะครับ แล้วก็ตัวตาของร่าง Magnum เนี่ยก็จะเป็นตา Magnum ปกตินะครับ และอีกหนึ่งฟอร์มสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกีดร่างนินจาแม็กนัมนะครับ ในซีรีส์เนี่ยเขาใช้อยู่ประมาณ1ครั้งได้นะครับ และอาวุธเนี่ยผมก็ทำการหยิบมาใส่เองนะครับ ในซีรีส์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ จากที่ทำการลองจัดท่าดูนะครับ ผมรู้สึกว่า part boost ส่วนบนเนี่ยอยากจะให้มันมีพลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีคนมาเข้าฉากด้วยนะครับ ผมก็เลยจะเอาตัวกีกี้จากช็อกเกอร์เนี่ยมาทำการเข้าฉากกับตัวกีร่างนี้ดูนะครับ แล้วก็มาถึงจุดที่ต้องควรระวังกับข้อเสียของตัวนี้นะครับ จุดที่ควรระวังของผมเนี่ยมีจุดเดียวหลักๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเกาะแม็กนัมตรงต้นขาตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็เวลาขยับเนี่ยมันจะไปชนกับตัวด้านบนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเริ่มลอกๆไปบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยเนี่ย เห็นว่ามันจะมีความถลอกนิดนึง นะครับ เป็นจุดที่ถ้าจัดท่าเนี่ยโอกาสโดนจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เวลาเรากางขาอะไรออกพวกนี้ ส่วนข้อเสียนะครับที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าตัว ท่อเสียตรงเนี้ยค่อนข้างหลวมนะครับ มันจะขยับแบบ ค่อนข้างบิดง่ายมาก แล้วก็จะมีพวกรอยด่างๆ อย่างตรงขาตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ จริงๆมีจุดหนึ่งนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าตรงไหน นะครับ ประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้ สำหรับ Figuarts Geats Boost Magnum Form กับ Fever Form นะครับในแง่ของความสวยงามและจุดขยับเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีงามตามมาตรฐานของซีรีส์เลยนะครับร่างนี้เนี่ย ก็ทำให้ซีรีส์กีทำการเล่นได้สนุกขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันทำการสลับร่างได้เยอะกว่าเดิมนั่นเอง การจัดท่าเองเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างเยอะ ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ ส่วนของ Fever Form เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผ้าสีทองเนี่ยก็ทำออกมาโอเคอยู่นะครับพอทำการใส่จริงๆเนี่ยก็พบว่ามันออกมาดูดีกว่าที่คิดเลยนะครับ Geats Boost Magnum ของผมตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของปีนี้นะครับที่เป็นของซีรีส์กีทส์ เพราะว่าผมไม่ได้ pre พังแจแล้วก็ไม่ได้ pre แจนะครับดังนั้นเนี่ย ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเกเซอร์แล้วก็จีนแล้วก็ Boost Mark 2 ต่อในปีหน้าแทนนะครับ สำหรับรีวิวของ Figuarts Kamen Rider Geats Boost Magnum Form กับ Fever Form Set ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ